เรื่องของเอ่อการอำลาชีวิตราชการทหารค่ะทางกองพันทหารราบที่สามกรมทหารราบที่แปดนะคะได้จัดทำพิธีอำลาชีวิตราชการทหารประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ค่ะให้กับกำลังพลผู้เกษียณอายุราชการค่ะ พันโทณรงค์พล ลี้ไพบูลย์ค่ะผู้บังคับทหารราบที่สามกรมทหารราบที่แปดค่ะเป็นประธานในพิธีเทิดเกียรติและอำลาชีวิตราชการทหารประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ค่ะและพิธีมอบโล่ประกาศเกียรติคุณให้กับกำลังพลผู้เกษียณอายุราชการจำนวนเจ็ดนายค่ะเพื่อให้ผู้ที่อำลาชีวิตราชการนะคะมีความรู้สึกภาคภูมิใจค่ะมีเกียรติมีศักดิ์ศรีที่เข้ามาเป็นส่วนหนึ่งของกองทัพบกที่ได้เสียสละความสุขส่วนตัวทุ่มเทแรงกายแรงใจค่ะใช้ในการรับใช้ประเทศชาติตลอดระยะเวลาที่ผ่านมาด้วยความรู้ความสามารถของทุกท่านที่ยังเป็นประโยชน์ต่อกองทัพบกและก็ประเทศชาติค่ะเกียรติประวัติพร้อมทั้งคุณงามความดีที่ท่านได้พากเพียรสร้างสมไว้แก่หน่วยงานนะคะก็ยังคงจารึกอยู่ในความทรงจำตลอดไปค่ะโดยมีคณะนายทหารนายสิบและสมาคมแม่บ้านทหารบกสาขากองพันทหารราบที่สามกรมทหารราบที่แปดค่ะร่วมในพิธีอาคารอเนกประสงค์กองพันทหารราบที่สามกรมทหารราบที่แปดค่ายสีหราชเดโชไชยที่อำเภอเมืองจังหวัดขอนแก่นค่ะ
การจัดพิธีอำลาชีวิตราชการทหารประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ได้มีการสวนสนามเทิดเกียรติ การกล่าวสดุดี และการบันทึกภาพที่ระลึกเพื่อเป็นเกียรติและเป็นขวัญกำลังใจ แก่ทหารผู้เกษียณที่ได้อุทิศตน เพื่อกองทัพและประเทศชาติ เป็นการขอบคุณกำลังพลได้มีความภูมิใจที่ได้เข้ามาเป็นส่วนหนึ่งของกองพันทหารราบที่สาม กรมทหารราบที่แปด เป็นการระลึกถึงคุณงามความดีของกำลังพล ซึ่งได้ปฏิบัติหน้าที่มาจนถึงวาระจะครบเกษียณอายุราชการ ด้วยความอดทน วิริยะ อุตสาหะ และเสียสละ อันเป็นส่วนสำคัญที่ทำให้หน่วยมีการพัฒนา สมควรเป็นตัวอย่างที่ดีและเป็นที่ยกย่องเชิดชูสืบไปค่ะ
ค่ะ
ก็ขอบคุณพี่ๆทหารนะคะ
ค่ะ